วันนี้กต.ก็ดี กระทรวงพาณิชย์ก็ดี นายกรัฐมนตรีซึ่งรัฐบาลชุดนี้ก็ดี ยอมให้ทรัมป์สอดไส้แร่ rare earth กลายเป็น MOU ที่อัปยศที่สุดของนายกรัฐมนตรีอนุทิน เป็น MOU ขายแร่ และเป็น MOU ขายชาติ หรือไม่ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็น MOU ที่สามารถ ไม่ต้องปฏิบัติตามก็ได้ พ่อมึงสิ นั่นมันอเมริกา ถ้ามึงไม่ปฏิบัติตามใครจะเชื่อถือมึง และถ้าเกิดมึงไม่ปฏิบัติตามมึงเซ็นหาพ่อมึงเหรอ MOU แร่ rare earth ที่สอดไส้ไปในงานสันติภาพที่ประเทศมาเลเซีย โดยมีโดนัลด์ทรัมป์มานั่งทำหน้าฉลาดเหนือใครบนโลกใบนี้ นั่นกลายเป็นความอัปยศของรัฐบาลอนุทิน ฉันบอกเลย พูดตรงๆนะ ฉันไม่ได้เปรียบเทียบนะ ฉันไม่ได้อะไรเลยนะ พอเห็นประธานสีอ่ะ พอฉันเห็นประธานสีจิ้นผิงอ่ะ ฉันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงภาพนี้ว่ะ อีเตี้ยหมาตื่น <laughs> อีเตี้ยหมาตื่นใส่เกือกม้าไปอ่ะเอ้ย กูปวดหัวกับมันจริงๆ